ทุเรียนไงลูก
เจนนี่ชอบทุเรียนนะ
เอ็มอยากลองไหม
ไหนอเล็กซานดราดูปากหน่อยสิ
เขาก็ต้องทำสมกับราคาแหละเนาะ
โอ้โหดูปากดิ
เออไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเล่น มีอะไรแล้วแหละ อาทิตย์นี้ก็น่าจะมีพรุ่งนี้กับวันพุธแค่นั้นแหละแล้วก็น่าจะว่างนะเพราะแฟนพี่ก็จะกลับพอดีแต่แฟนพี่ก็ไม่ได้ทำงาน พี่บอกให้เขา ปูใหม่หมด
อืม
พี่บอกว่าเดี๋ยวฉันจ่ายเองค่าปี เราตำส้มตำกัน ช่วยเบียร์มันขึ้นไปไงกับ
เออ
เออตอนที่มันมา แฟนพี่ไม่ว่างอะพี่ก็เลย จะให้พี่บอกว่าไปรถเมล์อะไรก็ขึ้นไปขึ้นที่ไฮริเกนสตัดเนาะ ขึ้นต้องขึ้นไง แต่พอช่วง ช่วงหลังๆแฟนพี่ก็ขึ้น เขาคงจะรู้แหละว่าเป็นอย่างนี้เนาะเขาก็เลยทำรอบคอบอยู่แต่มันเสียเวลาไงพอมีเรื่องมาเนาะ
เออ
แล้วต้องแบบแหม แทนพี่ก๊อปปี้เอกสารเลยนะเป็นพันแผ่นนะแล้วมันยังมันไม่เคยอ่านนะมันก็ไม่ได้สิ่งตัวช่วยไง
เออแต่พออยู่ที่เนี่ยเห็นไหมพอมีเพื่อนแล้วเขาจะเสียงดังเลยเออ
ไอ้นี่มันมันมันดูไม่ได้หรอกมันบอกว่าไม่ไปนะพอมาถึง
พาไปไหน
นั่นแหละหาเด็กหลังบ้านติดติดกันนั่นแหละ
อ่า
ไอเด็กคนนั้นเขาผู้หญิงเนาะเขาก็อยากเล่นด้วยไงมันนะเล่นตัวเกินบอกวันหนึ่งแกจะเป็นหมาหัวเน่า
เขาก็ยังไม่รู้จักเนาะก็ยังเขินอยู่แหละ
แหมจะมาเขินอะไรเขา เขามาหลายรอบแล้วนี่ยาแม่เขาว่าพาลูกเขามาหลายรอบมากเลยเออมันไม่เขินไม่ได้ก็ไม่ต้องซื้อไม่ต้องเล่น
เออ
โอ้ยแค่นี้ก็เก่งนะ เรียนอีกอย่างได้มาเป็นนักเขียนที่ แก้ใช้เลยเหรอปลาร้าไอ้คนก็ เทิดทูนเหลือเกินเนาะ
ใช่
มันไม่ใช่เนาะสิ่งแบบนี้เนาะคนละเรื่องคนละราวเลย สงสารเด็กไม่ได้หรอกค่ะ
ขึ้นศาล
แล้วถ้าเราไปดูกับคนในดูในชีวิตคนอื่นที่เขาแย่กว่าเราอ่ะนิยาเรามีกำลังใจนะ
เออ เออ
เพราะว่าอย่างน้อยของเราก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ คนอื่นมันก็ต้อง
เอาหนูจะเอาอะไร เอาแบบนี้
นี่คืออะไร อันนี้คืออะไร
โอ้ยเอาแบบนี้หรือว่าจะเอาแบบนี้
Aber อันนี้
เอาแบบไหน
เอมิลีอยากอันนี้
โอเคเอาไปเลยค่ะทำไงก่อนคะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อเล็กซานดราเอาอะไรเอาวันนี้เหรอ
เพราะมันลอยแต่มัน
มันอร่อยแต่มันเหม็นเหรอ เขาบอกไม่รู้ว่าไหนเหม็น
Nicht wie gar nicht.
โอ้
Ja.
อะไรนี่ย หมดละไปเอาจานจานมาลองเถอะ
อเล็กซานดราไหน
จานมาลองเถอะ มันร้อนละลายเร็วเนาะ
โอ้โหมันเปิดจากโทรศัพท์ดังๆขนาดนี้เลยเหรอ
ก็มันมีลำโพงไงต่อเข้าลำโพงไง
อือฮึ คนนี้เตียนกว่ากินไม่หกไม่ย้อยกินหมดแล้วด้วย
แต่เขาเป็นมาตั้งแต่เล็กแล้วนะเขาไม่เคยกินที่แบบนี้
เออ แต่นี่มันก็เริ่มมาตั้งแต่เล็กอะ
<laughs> ก็ยังเลอะอยู่ใช่ไหมทุกวันนี้
ใช่ไหมข้างล่างใช่ไหม
Und
แม่พอดีเขาปลูกเอาไว้ เขาเป็นคนที่มือเย็นนะ หลังสระว่ายน้ำไงพี่
ปลูกไว้ต้นเดียวนะ
ปลูกไว้ ห้าหกต้นอยู่
Da ist eine Unterhose.
มากินอันนี้ พอยัง
Look.
แต่เดียวไหมลูก
Bikini. Oh yeah, I love it.
อ่ะ
ขอบคุณนะเก่งยังลูก
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะปะปะปะ
ไหนพูดหน่อยสิ
มันแปลว่าอะไร
Wir, okay, bei Regen oder bei Sonnenschein, wir müssen nicht mehr hungrig sein. Und Emily tut auch mitsprechen. Nein.
<laughs> ลืมลืม
Hier ist mein
เอมิเลียกินไอศครีมไหมเอามานั่งกันหน่อยไม่กินอันนี้ก็กินไอศครีมลูก
โอเคมา
เอมิเลียกลัวกลัวทุเรียนมากเลยอ่ะ
โอเคอะ
หนูกลัวเหรอลูก
โอเค
คุณหนูกลัวทุเรียนเหรอ หนูไม่ชอบทุเรียนไงลูก
Denn ich hab ทุเรียนนะ
เอมิเลียอยากลองไหม อยากลองไหมคะดูดิ
กับทุเรียนคือ
หนูชอบกินตรงไหนหนูบอกก่อนหนูชอบทุเรียนเพราะอะไร เพราะว่าอะไร
Huh? มัน smell good and
พูดภาษาไทยดิ
พูดภาษาไทยค่ะ
มัน หอมแล้วก็
อ๋อมันหอม หวานมันใช่ไหม เอมิเลียนางหนีเลยอ่ะนางหนีไปไหนเอมิเลีย is go away now. Worry about it if she like <laughs> เอมิเลียลองกินไหมลูก ลองกินหน่อยไหม
Hm.
ลองกินหน่อยไหม ให้มาม่าแกะลองให้หน่อยไหม
Hier, ja.
ไหน โอเค
ยายายา
นี่ยายกลับแล้วนะ โอเค เดี๋ยววันหลังเราค่อยมานะเพราะมาม่าจะต้องกลับไปทาสีห้องน้ำให้ป๊าป๊า
ไหนแม่กินคำหนึ่งดิโอเค ได้ไหม เฮ้ยขอ
Du musst teilen, Alexander, ist zu viel.
เอมิเลีย มาม่าบอกกลับคืออะไร
Ja.
ขอชิมนิดนึง
นะกลับคืออะไรนะ
Nur ein Beiß.
กลับคือยาใช่ไหม
อื
Mhm.
ม
จะกินตอนนี้เลยไหมมาม่าแกะให้ เอาไหมโอเคเนี่ย
Mhm.
เขาก็ต้องทำสมกับราคาเลยเนาะ
โอ้โห ดูปาก
เออ
นี่แล้วก็ลอดช่อง อืมไอติม
ของทั้งวันได้เหมือนกันนะเนี่ย She can make full day with the video นะ
Komm du mal du hier.
Ja. Mhm.
She like too much
Mhm.
แล้วก็กลับมาที่ทุเรียน
ทุเรียนก็มันเลย
Mehr.
แกงส้มก็ยังคากระ เติกอยู่นั่นน่ะ
Mami, ich mag nicht mehr.